Special Episode นะคะ Dirty กาญจนบุรีค่ะ จะพาทุกคนนะคะมาชิมกาแฟ Dirty ที่จังหวัดกาญจนบุรี
สำหรับคนที่ไม่ค่อยทานกาแฟก็จะกินเมนูนี้ได้
บอกเลยว่าอร่อยจริงทุกหยด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพบกับ Special Episode นะคะ กับเรานุ่นนุ่น Bestie Wanderer คู่ซี้ตะลอนโลกนะคะ กับ Dirty กาญจนบุรีค่ะ เป็นคลิปที่เราจะพาทุกคนนะคะ มาชิมกาแฟ Dirty ที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ แต่
หืม
ลองบอกก่อนสิว่าจริงๆแล้ว Dirty ที่เราหมายถึงเนี่ยไม่ได้แปลว่าสกปรกนะคะ
<chuckles>
แต่มันคือกาแฟ Dirty มันเป็นยังไงคะพี่นุ่น
Dirty Coffee นะคะ ที่ช่วงนี้กำลังแบบเป็นเทรนด์มากๆเลย ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบสำหรับคนที่ไม่ค่อยทานกาแฟอย่างนุ่นนะไม่ดื่มกาแฟใช่ปะก็จะกินเมนูนี้ได้ เพราะว่ามันจะมีความแบบหวานนัวละมุนของแบบนมที่มันผสมกับกาแฟเนาะนมที่มันเป็น Special Milk ของแต่ละร้านแบบจะมีความมันนัวเข้มข้นแบบว่าทานลงไปแล้วนัวแล้วก็
อืม
drop ลงไปด้วยช็อตเอสเปรสโซ่ข้างบนนะคะ ขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟของแต่ละร้านว่าจะแบบรสชาติยังไง
มันจะคล้ายๆลาเต้แต่ก็ไม่ใช่คล้ายเอสเปรสโซ่แต่ก็ไม่เชิงเนาะคือแบบว่ารวมๆแล้วลงตัวอร่อยนุ่นชอบนั่นเองนะคะ
อืม ซึ่งตอนนี้เราสองคนกำลังอินมากๆ ไปที่ไหนคือแบบขอหาเมนูก่อนเลยว่ามี dirty หรือเปล่า เพราะว่าแบบชอบมาก
ใช่ใช่
อร่อยมาก อยากให้ลองนะคะ ก็ใครที่มากาญก็ลองดูคลิปนี้ได้ สำหรับคนที่ชอบทาน dirty ก็ตามเรามาดูในคลิปนี้เลยว่าเราจะพาไปกิน dirty ที่ร้านไหนบ้าง แล้วร้านไหนมี dirty เด็ดๆบ้างนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านแรกนะคะ ร้าน Koff Coffee นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านแล้วก็ชิม Dirty กันเลยดีกว่า
โอเค
Show you another place. Oh, all the funny stuff that's going through your head now. Oh, I know it's hard to shake off, but trust me now. You look back on it all with a smile now, wondering why.
เป็นไง Dirty ที่นี่
ได้อยู่ นมจะไม่ได้แบบ ไม่ได้หวาน แต่มีความนัว ส่วนกาแฟก็หอมดีค่ะ ลองชิม
อืม หอมมาก อื้อหือสำหรับรุ่นอันนี้กาแฟแรงนะอืม
ได้ค่ะ
ค่อนไปทางขม นมไม่ได้มีความมันนัวแบบหวานเท่าไหร่ เข้มอ่ะ ใครชอบเข้มๆน่าจะชอบ อืมสำหรับพี่นุ่นเลยค่ะ นี่อันนี้เป็น dirty ที่ร้านคอฟนะ ราคาประมาณนี้ค่ะ แปดสิบบาท ต่างจากลาเต้ธรรมดาแค่สิบบาทนะ อืมเรามาถึงร้านที่สองที่เราจะมาชิมกาแฟ Dirty กันนะคะ ชื่อร้านว่า MAS นะคะ หรือว่า Mass ก็ได้ แล้วแต่จะอ่านเลย คือตรงเนี้ยจะเหมือนเป็นแบบอยู่ในตัวเมืองหน่อย ที่จอดรถก็ต้องจอดแปะตามข้างทางเอานะคะ ตามไปดูกันว่า Dirty ที่นี่จะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่แล้วอร่อยหรือเปล่านะ ลุย
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart
Dirty ร้านนี้เสิร์ฟมาประมาณนี้หน้าตา หอมค่ะ
I return from the afterglow.
อืม กาแฟจะแอบติดเปรี้ยวนิดนึง ไม่รู้ว่าเขาใช้เมล็ดกาแฟอะไรเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้เข้มเท่าร้านแรกที่เราไปชิม นมก็จะมีความแบบมันๆนัวๆหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบว่าติดหวานหรืออะไรนะ แต่ว่ากาแฟเนี่ยมีความติดเปรี้ยวก็แล้วแต่คนชอบ เหมือนทุกคำที่เรากินไปรสชาติมันไม่เหมือนเดิมเนอะ เดี๋ยวได้นมเยอะบ้าง เดี๋ยวได้กาแฟเยอะบ้างไง แล้วแต่
พอเจอนมแล้วดีไหม
พอได้นมเยอะๆแล้วเริ่มอร่อยละ นมมันแบบหอมมันอะสรุปนะคะ dirty แก้วนี้
หกสิบห้าบาทเอ
โอ
ง
้มาต่อกันที่ dirty ของเรานะคะ นี่มาอยู่ร้าน Huda Cafe นะคะ อำเภอศรีสวัสดิ์ร้านฮูดานะที่เราจะมาชิม dirty เป็นที่ที่สามแล้วนะสำหรับทริปกาญจนบุรีในครั้งนี้นะ ตอนนี้พี่นุ่นก็ได้ dirty มาแล้ว
เราจะชิมกันนะอืม ใครที่ชอบกาแฟเข้มๆนะคะ ที่นี่ถือว่ากาแฟรสชาติเจ้มจนอยู่นะคะ
ถ้าดูส่วนผสมก็จะรู้ว่ากาแฟเยอะกว่านมอีกนะนุ่นว่านะ
อืมอืม
บอกเลยว่าหอมกาแฟมากแล้วก็เข้มมากจริงๆ แทบจะไม่ได้รสชาตินมเลยสำหรับนุ่นนะ แล้วก็ dirty ที่เนี่ยถ้าเกิดใครมาดูในเมนูแล้วไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สั่งได้เหมือนแบบเป็นเมนูนอกเมนูของเขา แต่เขาทำให้ได้อะไรอย่างนี้
เข้มมากจริงๆทุกคน แต่ว่าที่นี่นะ ราคาไม่แพงด้วย ก็ใครที่แบบมาแถวๆนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่แบบเล็กๆน่ารักแล้วก็ดีแวะมาชิมกันได้นะคะ ที่ร้าน Huda Cafe
นี่ด้านหน้าของลำดวนคาเฟ่นะคะ
ลำยวน เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ลำดวน <laughs> ลำยวนคาเฟ่นะคะทุกคน
ทำไมเขาเป็นคนโบ๊ะบะอย่างเงี้ยคะ
นี่ก็เป็นอีกร้าน dirty ร้านหนึ่งที่เราจะมาลองกันนะ ตามไปดูข้างในแล้วก็ชิมกัน นี่จ้า เมนูนี้ชื่อว่า
Dirty Healthy
ไอ้ยะ เจ็ดสิบห้าบาทนะจ๊ะแก้วนี้
อืม นมข้างล่างหอม แต่ว่าต้องกระดกให้ถึงนมหน่อยนะ เพราะกาแฟข้างบนแบบเจ้มจนอยู่
อื
อืม
ม
ดี นมเขาจะมีความหอมคาราเมลด้านล่างด้วย
อันนี้แบบจะมีความนมเยอะเนาะ
อืม
อ๋อ อันนี้แบบดื่มง่ายเหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มจะดื่ม dirty อะไรอย่างนี้ <laughs> แป๊บเดียวจะหมดแล้วแม่เจ้า ดีนะเจ็ดสิบห้าบาทว่าไม่ถือว่าไม่แพงถ้าเทียบกับกรุงเทพว่าสั้น นมจะแบบหวานนิดนิดนิดเดียวหอมคาราเมล โอ้ย ดีมาก
อันนี้เป็นพีช ชาพีช แล้วก็มีชีสโฟมด้านบน
อืมเป็นอีกหนึ่ง
หอมมาก
signature เมนูของเขานะรุ่นเห็นเขาแนะนำอยู่เมนูนี้
ดี อันนี้อร่อย
อ๋อ
แล้วก็ดูดโฟมด้านบน
หอม เอามาสั่งแบบว่าล้างปากล้างคอกาแฟได้เลยสดชื่นมาก นี่นะคะเรามาถึงร้านอีกหนึ่งร้านที่มี dirty นะคะ อันนี้คือร้านบ้านปุนคาเฟ่นะคะ dirty ที่นี่แก้วละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเด้อทุกคน เป็น dirty ที่ค่อนข้างแพงนะ เมื่อเทียบกับร้านอื่น
อือหือ
อะไร
หอมนัวมาก หอมมากไม่เชื่อลองชิม
แก้วก็ประมาณนี้ร้อยสามสิบห้าบาท อืม นมหอมคาราเมลมากทุกคน อืม กาแฟก็แบบน่าจะประมาณคั่วอ่อนหรือไม่ก็คั่วกลาง มันไม่ มันไม่ขมเกินไปอย่างเงี้ย คือส่วนตัวแล้วนุ่นน่ะไม่ใช่คนที่กินกาแฟเก่งมากเนาะ นุ่นจะกินได้ก็แต่เมื่อ <laughs> เป็นลาเต้หรือว่าเป็น dirty แบบนี้นะ ซึ่งแบบอันเนี้ยนมแบบมันหอมมากแล้วก็แบบหวานนิดๆ อันนี้เป็นแบบที่นุ่นชอบ อืม บอกเลยว่าเริ่มเข้ามากินกาแฟได้เพราะว่าได้ลองชิม dirty นี่แหละพี่นุ่นอ่ะป้ายยาเว้ยแล้วก็เลยแบบกลายเป็นว่าไปที่ไหนก็เลยต้องหา dirty กินกันอยู่นั่นแหละร้านนี้นะร้านบ้านปูนคาเฟ่ก็เป็นร้านแบบร้านริมถนนไม่ได้มีมุมถ่ายรูปอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าเหมาะกับมาแวะกินกาแฟอร่อยๆแบบเนี้ย
มีแสงและเงาตกประมาณนี
อืม
้
อันนี้เป็นมุมมุมเด่นของเขาอ่ะจะว่าไปก็
ที่เรานั่ง
ประมาณนี้ ที่แบบพอจะถ่ายรูปได้ บางทีเรากินกาแฟมาเยอะๆเนอะมันก็จะติดลิ้นเราก็ชอบแบบว่าสั่งอะไรมาล้างปากกันหน่อยนี่ร้านบ้านปุนใช่ไหมเขาก็มียูสุ sparkling soda นะคะร้อยยี่สิบห้าบาทแก้วนี้นะ อืม รสชาติก็คือจะหอมส้มยูสุมากอมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีความสดชื่นของโซดาอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับเราอ่ะคาเฟ่มันจะมีอยู่แบบว่าสองอย่างก็คือคาเฟ่ที่เน้นมุมถ่ายรูปเยอะๆเลยมีแบบมีพ็อป
ถ่ายรูปอะไรต่างๆนานาเนอะ
แต่ว่าเครื่องดื่มก็จะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษกับคาเฟ่ที่เน้นมา
ดื่มเครื่องดื่มดื่มกาแฟดีๆแนว specialty coffee อะเนาะ
แบบเราที่บ้านปูนคาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่แนวเน้นเครื่องดื่มเนาะคือมีมุมถ่ายรูปบ้างกรุบกริบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเครื่องดื่มเขาอะอร่อยจริงทุกคนถ้าเทียบกับคาเฟ่อื่นๆที่เราไปในกาญจนบุรีอะเครื่องดื่มจะถือว่าราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าเกิดเทียบร้านคาเฟ่ในกรุงเทพนะก็ราคาประมาณนี้แหละเออสำหรับเครื่องดื่มที่ราคาประมาณนี้แล้วรสชาติอร่อยอย่างนี้นะก็ถือว่าไม่เสียดายตังค์นะคะนานๆทีนะทุกคนไหนๆก็มาเที่ยวแล้วก็เลยเต็มที่กันหน่อยลองตามมาได้นะคะที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบ dirty ถูกใจเรามาก dirty ในแบบที่พี่ชอบต้องเป็นยังไงบ้าง
อืม dirty ในแบบที่พี่ชอบมันก็คือมันจะต้องแบบนมที่เขาใส่อะมันจะต้องมีความมันแล้วก็ไม่หวานเกินไปแต่ว่าแบบต้องมีความหวานนิดๆแล้วกาแฟอะพี่ก็ไม่ชอบแบบเข้มเกินไปด้วยแล้วตัวนมอะจะต้องแช่แบบเย็นจัด อืม
ซึ่งอันนี้ลงตัวนะจ๊ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง dirty นะคะที่คาเฟ่ชื่อดินคาเฟ่จ้า บอกเลยว่าไฮไลท์อยู่ที่วิวกันเลยค่ะนี่วิวอย่างปังนะคาเฟ่นี้คือวิวเป็นวิวริมแม่น้ำแบบนี้นะจ๊ะโอ้ นี่นะคะกาแฟ dirty ของดินคาเฟ่ใส่มาในแก้วใสๆแบบนี้น่ารักดีแล้วเขาก็จะให้เลือกได้ว่าจะกินแบบหวานหรือไม่หวานนะคะไม่หวานก็คือไม่ใส่ซีรัปเลยแต่ว่าถ้าเกิดหวานหน่อยก็คือเขาบอกว่าใส่ซีรัปสองปั๊มนะมาลองชิมกัน อืม อันนี้เราสั่งแบบหวานนะคะแต่มันก็ไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบขนาดนั้นจะมีความหวานปลายๆลิ้นเนาะแล้วก็เหมือนหอมนมหอมคาราเมลเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบนัวมากอันนี้ทานง่ายมากแล้วก็กาแฟแบบอ่อนๆอ่ะอันนี้กินแล้วรู้สึกเหมือนกินนมรสกาแฟนิดนึงนะ กาแฟไม่เข้มมาก แล้วนมอ่ะนัวหอมมาก อร่อยค่ะ ที่นี่ชื่อดินคาเฟ่นะ นอกจากจะมี Dirty แล้วก็ยังมีแบบอาหารเยอะแยะมากมายเลยทุกคน นี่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 ใครจะแวะมาทานข้าวก็ได้ เรามาทานข้าวเย็นกันนะคะ แล้วก็เลยทาน Dirty ด้วยเลยโหเมนูนี้น่ากินมาก อันนี้เป็นแบบว่าคาปารินี่คลุกกะปินะคะ ก็คือคล้ายๆข้าวคลุกกะปิแต่ใช้เส้นคาปารินี่แทนว่าซ่านน่าทานมาก บรรยากาศดีด้วย ห้ามพลาดนะคะ Dirty with a View ค่ะ
Feeling is all gone.
ทุกคนคะ อันนี้เป็นร้านสุดท้ายที่เรามาชิม Dirty กันกับทริปกาญจนบุรีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งก็คือร้านนี้ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ คือร้านเขามีความแบบ minimal clean clean แล้วก็จะเป็นแนว slow bar นะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเครื่องทำเอสเปรสโซ่อะแต่เขาจะใช้การแบบหมุนมือ แล้วก็กลั่น
เป็นเครื่องแบบว่า manual อะเนาะไม่ใช่เครื่องทำกาแฟทั่วไปก็
เออ ใช
ต้องใจเย็นๆนิดนึงจะได้ช้าหน่อยนึงนะ
่ อืม
นี่เขาบอกว่าใช้เมล็ดกาแฟของแม่แจ่มนะคะวันนี้อ่า
แม่แจ่ม อืม แต่ว่าความหอมของกลิ่นกาแฟมันแบบแตกต่างอะ อืม
เอ้ย
อืม
อย่าดิอยากกินแล้วเนี่ย
อร่อย อร่อย กาแฟแบบไม่เข้มอ่ะ ไม่ขมจนแบบว่ากินไม่ได้อ่ะ แต่มันจะแบบเหมือนนัวผสมกันไปใช่ป่ะ
อืม
หอม ใช่ไหม
อร่อย
เทสของกาแฟจะแบบดี เราว่าดีสุดเลย ลองจากร้าน เอ็ม เอ เอส
ใช่ๆคือที่ร้าน เอ็ม เอ เอส อ่ะมันเราชอบมากกว่าเพราะว่าเราชอบนมของเขามันแบบมันๆดีอะแต่ว่าอันเนี้ยกาแฟหอม
นม นมก็นัวนัวนะคะ คือสั่งได้ว่าจะเอาหวานหรือว่าไม่หวาน
อืม
เขาก็ถามอยู่
อืม แล้วทุกคนอาจจะงงว่าเรามายืนกินกันที่ไหน
ร้านอยู่ไหนไหนร้านล่ะทำไมไม่ถ่ายในร้าน
ร้านที่ด้านหลังขาวๆนี่นะ <chuckles>
นี่นะคะ นี่คือแบบร้านเป็นตึกแถวสีขาวๆนี่ด้านในอ่ะเออ
คือร้านค่อนข้างมินิมอลไง
มีที่นั่งน้อยเราไม่อยากแบบเสียงดังกวนคนในร้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็เลยมากินหลังรถเรานี่เอง
อืมอร่อยอืม
พี่ชอบกาแฟเขาว่า มันแบบหอมอะ
ดีเลยเนาะ
หมดแล้ว
บอกเลยว่าอร่อยจริงทุกหยดอืม
แล้วก็อีกอันนึงเราสั่งเป็นโฮจิชะมานะคะ เขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไร หมุนกันสดๆตรงนั้นเลยอะ หมุน <chuckles>
เออชงชง
ชง ชงแบบ แบบญี่ปุ่นเลยอะ ซึ่งก็ทำให้มันหอมมาก
ไม่แปลกใจเลยทำไมร้านเล็กๆถึงมีคนมาแบบกินกาแฟมีมาสั่งเครื่องดื่มเยอะแยะไปหมด
หอม
ในร้านจริงๆไม่ได้มีมุมถ่ายรูปอะไรมากมายเลยนะทุกคนมันจะเป็นแบบโล่งๆขาวๆอ่ามันเป็นแบบตึกแถวอะเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่ากาแฟดีมาก
เออเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านนี้คนถึงแบบดันด้นมานะคะ
ก็ใครที่ชอบแนว Coffee แบบ Specialty Coffee นะคะ
อืม
ก็อย่าลืมร้านนี้ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะ เราว่าอร่อย มันกาแฟดีมาก
แล้วก็คลิปนี้นะ ก็ผ่านไปแล้ว
Dirty Coffee ที่กาญจนบุรี X Bestie Wanderer นะคะ ใครที่ชอบกิน Dirty แล้วมาที่กาญจนบุรี ก็ลองตามในคลิปรีวิวนี้ได้นะคะ มีร้านไหนแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะตามมากินอีกละ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ให้กำลังใจเราหน่อยนะ แล้วพบกับ Dirty Episode ถัดไปได้เร็วๆนี้นะจ๊ะ
ว่าจะไปบุกจังหวัดไหน ติดตามได้เร็วๆนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย